แกงอีหลุม วันนี้เราก็มีแกงอีหลุมนั่งปอกเมื่อวานนี้ นั่งปอกนั่งขูดเมื่อวานแกงมะลุม แล้วเราก็จะมีแกงมะลุม ทั้งหม้อ ตายทั้งหม้อแทนหม้อนี่แหละ ไม่ได้ ตอนผสมต้นเติมไม่ได้ทายแล้วก็เอาตอนนี้แหละ นี่ แกงกะหมึก แกงกะหมึก ไอ้นั่นไปทำอะไรกัน แกงกะหมึกแห้ง ใส่ปลาเค็มหวานเก็บให้เจี๊ยบกำหนึ่ง ชิมได้ไหมเนี่ยน้ำใส แกงส้มปลาเปล่าไม่ใส่กะทิ น้ำก็จะใสๆ ตั้งเคี่ยว เอาตอนนี้แหละถ่ายนานก็ไม่ได้เต็ม ถ่ายนานก็ไม่ได้ข้อมูลเต็ม เครื่องนู้นเต็มถ่ายไม่ได้ ท่อนกำลังน่ากินเลย ปักกำลังน่ากิน ชิมยังน้อยอ่ะลองชิมดิ
ชิมแล้ว
ชิมแล้วพอแล้ว
ชิมดิถูกปากแม่ไปแม่ก็ชิมไปดิ
ฮะ พูดปากปากชิมอะไรไม่ถนัดชิมอะไรไม่ถูก เอาช้อนมาดิ ชิมแล้ว ชิมแล้วอ่อนเค็มเติมปลาไปนิดนึง ใส่น้ำตาลนี่น้ำตาล น้ำตาล แกงส้มมะลุมก็ต้องออกหวานนิดนึง เปรี้ยว เค็มแกงส้มสามรส ไฟแลบ ไฟแลบบักร้อน เคี่ยวให้เปื่อย เคี่ยวให้เปื่อยยังไม่กล้าใส่ เค็มเยอะ เพราะหมึกมันก็เค็ม ให้นิดนึง พอแล้วนะ โอ้ย ได้สองนาทีแล้วก็โอ้ คอยเปื่อย แกงมะลุม แกงมะลุมปลาปลาบ้านบ้าน แกงกะหมึก ไม่มีปลาเค็มหวานก็เก็บให้ เก็บให้น้อง ออดออดก็เอาบ้างรู้เอาบ้างนะ ไปเก็บให้น้องออดมั่งมีอีกยังอยู่อีกฮะ เล็มอะมันเล็มได้เลย มันเล็มอันนี้มันหลุมเล็ม มันออก ส่วนผมจริงไม่ใช่หน้ามันหลุมนะ นี่มันก็ออกมาให้กิน
ออกแต่เติมน้ำอยู่อะตอนนั้นนะไม่ได้เติมเลยอะ
เออนำใจใช่นำมันหมีอยู่ตอนนั้น นำมันหมีอยู่ในสระ ทางนู้นอีนู้นต้นนู้นลงนะต้นล่างด้วย
นะข้างล่างแล้วนะ
เออต้นล่างด้วยเก็บต้นล่างด้วยต้นล่างก็มีมันติดฝักกันเออ นี่แค่นี้แหละ มันหลุมหรอกมันหลุมเปื่อย